Think you and my friends would.
ก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผม klaza castgaming เราอยู่กัน ในช่วง สอนนะครับ ถามว่าสอนอะไรวันนี้ผมจะมาสอนโหลดเกมนะโหลดเกม ครับ เป็นเกม Lego Avengers นะฮะ 2016 เลยภาคใหม่ นะครับ สเปคคร่าวๆครับฮาร์ดดิสก์ 16 กิกครับ แรม 4 กิก CPU Core i 2 Core 2อะ Core 2 Core 2.4 GHz นะฮะ Windows ครับ Windows 7 64 บิตนะครับ 32 บิตไม่แน่ใจว่าจะเล่นได้หรือเปล่านะครับ ก็ จะ มาลงกันให้ดูนะครับ สอนโหลดนะฮะ ขั้นแรกคุณก็กดไปที่ ดาวน์โหลดตรงนี้ครับ ครับรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ มันบอกให้รอฮะตรงนี้ please wait แปลว่ารอนะครับ โปรดรอครับ ครับ พอมาเด้งมาหน้านี้ครับ ไม่ต้องตกใจครับผม คลิกตรงนี้ครับ คลิก here to progress นะฮะ คลิกปุ๊บทำไงครับ คลิกปุ๊บก็รออีกครับ รออีก รอครับ รอให้สิงโตวิ่งไปให้มันเหนื่อยครับ รอครับ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ครับ รอให้เป็น Windows ครับ มา Windows เนี่ยแคทอ่ะรอไปอ่ะ รอให้นานเลยอ่ะ รอเล่นครับ ไม่นานครับ อันนี้มันก็จะเด้งให้โหลดครับผม ครับ ผมกดเริ่มดาวน์โหลดไปแต่ผมโหลดไปแล้ว ผมก็จะไม่โหลดนะ ขี้เกียจโหลดนะครับ โหลดแล้วทำไงครับ เราจะได้เป็นโฟลเดอร์ของ Power ISO นะฮะ ส่วนใครไม่มี Power ISO หรือ IDM นะฮะ ลืมบอกไป ไอโหลดตัวเนี้ยคือโปรแกรมโหลด IDM นะ สำหรับใครไม่มีก็ไปหาใน YouTube ได้นะฮะ search ไป สอนลงสอนโหลด Power ISO สอนโหลด IDM อะไรเงี้ยครับ ทำไงครับ คลิกขวาครับ ไม่ใช่กด double click เข้าไปนะ ไม่ใช่นะ กดทีนึงให้เป็นไฮไลท์สีฟ้าครับผม แล้วคลิกขวาครับ ไปที่ Power ISO ครับผม แล้วก็ Mount Image to Drive E นะฮะปึ๊บ ครับ ไปที่คอมพิวเตอร์ครับผม ไปที่ Drive E ครับ นี่จะมีชื่อ Lego นะฮะ ปึ๊บ ทำไงครับ กด Setup ครับผม ก็ตอนแรกครับ พอเข้ามาจะเป็นหน้าต่างนี้ก็เลือกไปไดที่คุณต้องการครับ อันนี้จะสร้างโฟลเดอร์ไว้ให้มันจะสร้างให้เลยครับ กดโอเคครับผม กด next ครับ อันนี้อันบนจะถามว่าจะมีไอคอนเดสก์ท็อปไหม อันนี้ก็จะมีไอคอนที่ start menu ไหม start menu คือตรงนี้ครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะฮะ start menu ครับ ก็กดเอาทั้งสองอันมาติ๊กไว้กดครับ อันนี้ก็รอ install ครับ ก็กด install ไปครับ แล้วก็รอครับผม จะสังเกตว่าเนี่ย มาแล้วไอคอนมาแล้วมาอย่างนี้มาแล้วไหมครับ ครับผม อันนี้ก็รอครับผมงั้นเดี๋ยวผมจะตัดคลิปเลยแล้วกันนะ เพื่อไม่ให้คลิปมันจะเนิ่นเย็นเนิ่นนาน อะไรว่าเนิ่นนาน มันจะเนิ่นนาน อัปโหลดนานอีกอ่ะ ตัดคลิปเลยกันครับผม เอาละครับ เอาละครับตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะ ก็ จะมารอดูว่าจะทำยังไงต่อนะครับ เดี๋ยวบางคน ทำไม่เป็นนะฮะ หรือไม่เหมือนผมนะ เสร็จแล้ว เสร็จยังเสร็จยัง เฮ้ยมันเต็มแล้วว่า เต็มอยู่เหรอ นะครับ ทำไงต่อครับ ติ๊กทั้ง3อันเลยครับ มันจะเป็นการลง driver ที่เกมต้องการจะใช้นะฮะ จะได้ไม่ต้องไปลงทีหลังครับ มันจะมีให้ก็กด finish ไป กดนี่ครับ ตามผมเลยนะครับ ครับ ก็รอครับ รอลงอีกแล้ว แต่อันนี้สำหรับใครที่เคยโหลดเกมอะไรมาก็อาจจะเร็วหน่อยนะฮะ ก็ จัดเลยรอ รออีกแล้วเหรอบางคนถาม ครับ อยากได้ของดีรอหน่อยฮะ อันนี้ก็จะมีแบบ หาอัปเดตอะไรนะมาได้ไหม ปึ๊บ โหโหลดครับ มาทีนี้ไวเลยนะฮะ ไวแล้วทำไงครับ ครับ ครับนี่ก็ เสร็จแล้วนะฮะ แต่ยังไม่เสร็จแค่นี้ครับ เสร็จอันแรกใช่ครับ อันที่สองครับผม Microsoft Visual C Plus นะครับ กด next ไปครับ next ครับ รอครับ finish ครับ ครับ รออีกอันหนึ่งครับ อันสุดท้ายครับ เกือบเสร็จแล้วครับผม เสร็จแล้วนะฮะ แต่เกมคุณยังเล่นไม่ได้นะครับผม ไม่ใช่ ครับ นี่เกมคุณยัง เหลือลง crack ครับ crack ทำไงครับ copy หาไฟล์นี้ครับ กด copy ไปครับ ไปที่ directory ที่คุณลงเกมครับผม directory นะครับ แบบใครไม่รู้ว่าเอ้ย ผมนิดเดียวไปเลย ผมลืมว่า โฟลเดอร์อยู่ไหนอะไม่ต้องตกใจครับผม น้อง น้องพี่ๆเพื่อนๆน้องๆก็จะเห็นไอคอนนะฮะ กดทีหนึ่งครับผมคลิกขวาครับ แล้วก็ open file location นะฮะปึ๊บ ก็จะเด้งมาที่ในโฟลเดอร์เลยครับ ในโฟลเดอร์ไม่ใช่นะ ในตัวเกมที่มีไอคอนอยู่นะครับ ครับ แล้วกดคลิกขวาแล้วก็ paste ไปเลยมันจะถามว่า copy วางเลยไหม ก็กดตรงนี้ครับ เพื่อให้มันวางทั้งหมด กดนี้คือ วางทั้งหมดครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับ copy copy and replace เสร็จแล้วครับ แค่นี้เกมเลโก้ของคุณก็เล่นได้อย่างไหลลื่นนะครับผม เพราะผมลองแล้วล่ะ มันเล่นได้อยู่แล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ดูแล้วชอบหรือยังไงก็กดถูกใจนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ แล้วก็ Subscribe ผมด้วยนะฮะ ส่วนนี้ไว้แค่นี้ครับ บ๊ายบาย เมื่อกี้ลืมครับ ทาง klaza castgaming ได้มีแฟนเพจด้วยนะครับ แต่จะแปะลิงก์ไว้นะฮะ ครับผมก็สมาชิกน้อยครับ เพราะส่วนใหญ่ก็เป็นเพื่อนผมนั่นแหละทั้งคนนะฮะ นี่คือช่อง klaza castgaming นะฮะ สำหรับใครที่สนใจสงสัยอะไรก็สามารถ inbox มาทางอันนี้โพสหรือจะเป็น Facebook ส่วนตัวก็ได้นะฮะนี่ครับ ครับ ผมจะเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้หมดเลยนะฮะผม แล้วก็สามารถติดตามได้ตรงนี้เลยนะครับ กดติดตามได้เลยนะฮะ กดติดตามทีเดียวพอครับ เดี๋ยวมันเบิ้ล2ทีก็จบข่าวแล้วนะฮะ หรือมีสงสัยอะไรก็ส่ง แล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็คอมเมนต์ได้นะครับผม ส่วนวันนี้ไว้แค่นี้อีกรอบหนึ่งครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย
Did you say?